안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ในตอนนี้กำลังเป็นประเด็นเลย เมื่อแฟนๆไม่พอใจนะครับ แล้วก็ออกมาเรียกร้องให้ขอโทษไปยังลิซ่าแบบว่า apologize to Lisa เลย หลังจากที่คอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์นะครับได้เริ่มขึ้นในวันที่ 2 ซึ่งก็เป็นวันที่แฟนๆฟิลิปปินส์เนี่ยเขานัดกันจะทำโปรเจกต์ฉลองวันเกิด Happy Birthday Lisa ในคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับ ซึ่งนานๆทีเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรดีๆแบบนี้เกิดขึ้น แฟนๆเขาเตรียมตัวกันมานานมากๆแล้ว แล้วก็ทุ่มสุดตัว ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจเพื่อที่จะทำโปรเจกต์นี้ให้กับลิซ่าช่วยกันทำป้ายแบนเนอร์ออกแบบมาได้น่ารักมากๆเป็นลิซ่าใน MV ลาลิสาสวมชุดไทยด้วยนะครับแบนเนอร์สีเหลืองขนาดไม่ได้ใหญ่เลยที่มีข้อความ Happy Birthday ในวันเกิดลิซ่าแฟนๆทุกคนเนี่ยเตรียมไปเพื่อที่จะไปชูในโปรเจกต์นี้ให้กับลิซ่าได้เห็นในคอนเสิร์ตนะครับซึ่งก็น่ารักจริงๆ ถ้าหากว่าทำสำเร็จเนี่ยจะเป็นอะไรที่น่าประทับใจสุดๆไปเลย พร้อมกับด้านหลังเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์สีเหลืองติดไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์นั่นก็คือ Yellow Ocean นั่นเอง เบื้องหลังทางทีมงานเนี่ยเขาตั้งใจทำกันสุดฤทธิ์ทำเป็นระเบียบมากๆเลยนะครับเพื่อแฟนๆทุกคนจะได้เข้าใจง่ายใช้งานง่ายแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ด้วย พอถึงในวันคอนเสิร์ตทุกคนต่างตื่นเต้นนะครับแล้วก็พกแบนเนอร์นี้ไปตั้งแต่หน้างานเนี่ยถ่ายรูปคู่กับป้ายลิซ่าบ้างถ่ายรูปคู่กับคอนเสิร์ตบ้างถ่ายรูปร่วมกับมาสคอตของลิซ่าด้วยแต่พอเดินเข้างานถึงเวลาเริ่มงานจริงๆนั้นป้ายนี้อยู่ๆเนี่ยก็ถูกเก็บไว้นะครับห้ามนำเข้างานแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยที่อ้างว่าเพราะขนาดนะครับขนาดที่ห้ามไว้เนี่ยคือไม่เกินขนาดของ A4 แต่ว่าป้ายแบนเนอร์นี้เนี่ยมันน้อยมากๆเลยขนาดเนี่ยเล็กกว่าขนาดของแบนเนอร์ที่จะใช้ในการทำโปรเจกต์ให้กับวงด้วยซ้ำและในตอนนี้ใน Twitter เนี่ยก็มีคลิปอยู่นะครับประมาณ 2-3 คลิปที่เห็นได้ชัดเลยว่าทาง staff เนี่ยเขาตั้งใจแล้วก็จงใจเลยที่จะหยิบเอาแบนเนอร์วันเกิดของลิซ่านี่ออกอะไรก็ตามที่เป็นสีเหลืองนะครับจะถูกหยิบออกไปทั้งหมดเลยซึ่งในคลิปก็คือจะเห็นชัดมากๆเลยไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนทุกคนจะถูกตรวจนะครับแล้วก็หยิบแบนเนอร์ป้ายวันเกิดของลิซ่าออกไปและสุดท้ายเนี่ยป้ายนั้นก็ถูกทิ้งนะครับทุกคนมีรูปที่นำมาเทียบกันด้วยระหว่างช่วงที่แฟนคลับตั้งใจทำเพื่อลิซ่าทุกอย่างถูกเรียงแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่พอนำไปทิ้งเนี่ยก็คือนำไปทิ้งเป็นกองเป็นกองแบบนั้นเลยทำร้ายจิตใจคนทำทำร้ายจิตใจแฟนคลับและไม่พอนะครับแบบนี้ถ้าหากลิซ่ามาเห็นเนี่ยมันทำร้ายจิตใจเจ้าของวันเกิดด้วยนอกจากจะไม่ได้เห็นโปรเจกต์ดีๆน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วเนี่ยโปรเจกต์ยังถูกทำลายทิ้งด้วยซะอีกซึ่งแฟนๆบอกว่ามันไม่สมควรที่จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นวันเกิดของลิซ่าเนี่ยทำไมถึงทำอะไรแบบนี้ไม่ได้แต่ทำไมวันเกิดคนอื่นๆเนี่ยถึงสามารถทำได้สามารถเอาเข้าไปได้มันก็แค่ป้ายแบนเนอร์เท่านั้นเอง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยแฟนๆ ออกมาเรียกร้องกันผ่านทางทวิตเตอร์นะครับ ตั้งแฮชแท็กแล้วก็พูดถึงมีคนใช้แฮชแท็กมีคนพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่มากเลยทีเดียวในตอนนี้กำลังเป็นประเด็นขึ้นมาเลย เพื่อเรียกร้องคำขอโทษถึงกับลิซ่าเจ้าของวันเกิดนะครับ แล้วก็เรียกร้องคำขอโทษที่ลิซ่าเนี่ยไม่ได้เห็นโปรเจกต์ดีๆที่แฟนๆ ตั้งใจทำในวันเกิดที่คอนเสิร์ตฟิลิปปินส์ในวันนั้น พอมาเห็นรูปที่แบนเนอร์ถูกทิ้งแบบนี้แล้วเนี่ยหงุดหงิดแทนแล้วก็หัวเสียอารมณ์เสียแทนคนที่ตั้งใจทำมากๆนะครับ ถือไปด้วยความตั้งใจแต่โดนดึงออกไปด้วยความที่แบบไม่สน4สน8อะไรเลย อย่างน้อยห้ามให้เขาได้เก็บไว้ก็ยังดีนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบมันคือของที่ระลึกจริงๆ บางคนเนี่ยถึงกับโดนขนาดนั่งรอคิวต่อแถวเพื่อเข้างานอยู่ก็คือเดินแทรกเข้ามาในตอนที่รอคิว แล้วก็เลือกหยิบไปเฉพาะป้ายสีเหลืองเท่านั้นเลย แฟนๆ โดยเฉพาะเมนของลิซ่านะครับลิลลี่เนี่ยรู้สึกไม่โอเคเป็นอย่างมากไม่โอเคเลยจริงๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ออกมาบอกเลยว่าถ้าหากไม่มีใครออกมาพูดหรือมาขอโทษลิซ่าเนี่ยไม่จบง่ายๆแน่นอนนะครับ เรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่ในทวิตเตอร์ตอนนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับลิซ่าแล้วก็ติดตามเรื่องราวนี้อยู่ตั้งแต่ช่วงวันเกิดที่ผ่านมาในคอนเสิร์ตฟิลิปปินส์วันที่ 26 นะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย คือเรื่องมันสะสมมาตั้งแต่เค้กเอยอะไรเอยแล้ว แม้กระทั่งป้ายแบนเนอร์ที่แฟนๆจะใช้ทำโปรเจกต์ให้กับลิซ่าเนี่ยก็ยังโดนนะครับ มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นจริงๆ อันนี้ก็คือไม่สมควรจริง ๆ เลย ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะติดตามกันต่อเนี่ย ไปดูได้ใน Twitter เลยนะครับ กับ LNPH APOLOGIZE TO LISA นะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้ทุกคนได้ติดตามกัน มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมานะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ